เราเกิดมา กาลเวลามันผ่านไปผ่านไป เหมือนกับว่าเราตก แม่น้ำ ที่ไหลเชี่ยว เราคิดจะยึดอันนั้นยึดอันนี้ท่านบอกว่าเหมือนกับว่ามีหญ้าที่ขึ้นอยู่ที่ริมน้ำ พอเราจะยึด หญ้าบางอย่างมันคม ทำให้มือบาด บางอย่างก็รากมันอ่อนพอเรายึดไว้มันจะ ถอนรากไปเลย เวลามันผ่านไปผ่านไปเราจะให้มันหยุดไม่ได้แต่ว่าเราใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ทุกครั้งที่ลมหายใจเข้าออกเรามีโอกาสที่จะสร้างความดีได้ อย่างน้อยให้เป็นผู้มีสติ รู้ตัวว่าอะไรควรอะไรควรไม่ควร สัมปชัญญะรู้ตัวเรากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเป็นสิ่งที่กำลังทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็หยุดได้ ถ้าเป็นสิ่งที่ดีเราก็ส่งเสริมต่อไป เราจึงจะมีอะไรติดตัวที่ มีคุณค่า สิ่งนอกจากกรรมของเราไม่มีอะไรที่จะเป็นสมบัติของเราจริงๆใช้ได้เฉพาะ บางเวลาบางกาล อยู่ไปอยู่ไปก็หายไป แต่ถ้าหากว่าเราคั่นความดีออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ ก็เราได้ประโยชน์ ความดีนั้นไม่หนีจากเรา ถึงเราจะ ไหลไปตามกาลเวลาความดีก็ตามไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทุกลมหายใจเข้าออกให้ถือว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างความดีของเรากันแล้วกัน เราจะได้ไม่เสียดายในภายหลัง